สวัสดีครับสำหรับรายการ Madu Tarot วันนี้ เราจะมาทายดวงของท่านที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ในช่วงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม มาชมกันนะครับว่าแต่ละท่านดวงชะตาจะเป็นอย่างไรกันบ้างด้วยไพ่ทาโร่ครับ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ดวงในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า ไพ่สี่ใบนี้นะครับ ใบที่หนึ่งได้ หก ดาบนะครับ ใบที่สองได้ สาม เหรียญ ใบที่สามได้ สาม ไม้ แล้วก็ใบที่สี่เป็นไพ่เมเจอร์นะครับ ได้ The Star นะครับ ในไพ่ทั้งสี่ใบนี้นะ ในเรื่องของการงานเนี่ย คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ย มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะครับ ไปด้วยเรื่องของภาระหน้าที่นะครับก็ได้รับมอบหมายนะฮะ ไปทำงานนะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยว การเดินทางหรืองานเกี่ยวกับค้าขายเกี่ยวกับพวกของของเหลวเครื่องดื่มเนี่ย ค่อนข้างจะเข้าทางเป็นพิเศษนะครับ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเพื่อการติดต่อประสานงานเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจนะครับ มีการพึ่งพาบุคคลที่สามนะ อาจจะมีการดีลการติดต่อกับธุรกิจกับผู้ที่ติดต่อเนี่ยจะมีมากกว่า สอง ฝ่ายนะครับ อาจจะมีประมาณ สองถึงสาม ฝ่ายขึ้นไปนะครับ ในแง่ของการทำงานนี่ค่อนข้างชัดเจนว่าตัวเราจะอยู่ในภาวะที่ต้องออกเดินทางต้องออกหาเครือข่าย ต้องออกหาพันธมิตรชัดเจนมากเลยนะครับ สามเหรียญและสามดาวนะ พันธมิตรคนนี้ก็จะมาช่วยเราในเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของเงินทองด้วยนะ ก็เรียกได้ว่าทั้งงานทั้งเงินเนี่ยมาด้วยกันเลยนะครับ ในแง่ของความสำเร็จนะฮะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับ เปลี่ยนที่ทำงานนะ แต่ค่อนข้างให้ให้น้ำหนักไปเรื่องของการปรับตำแหน่งมากกว่านะครับ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนหน้าที่ที่มันสูงขึ้นนะฮะ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่เราเนี่ยพอได้ไปประสานงานเนี่ยเราจะได้ยกระดับความสามารถยกระดับอัตราเงินเดือนที่มันสูงขึ้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น เป็นเรื่องที่ดีๆในเรื่องของงานกับเงินนะครับ ถ้าการลงทุนใดๆในเรื่องของเงินนั้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็เหมือนจะมีโชคลาภด้วยนะครับนะ มีโชคลาภด้วย มีลูกฟลุกมาแถมมานิดๆเหมือนกันในเรื่องของการเงินนะครับ ส่วนเรื่องของความรัก เรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่โสดนะครับ ก็จะมีโอกาสในการเดินทางไปพบปะคนถูกใจนะ กับต่างถิ่นอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างทั้งเรื่องของวัยเรื่องของ เอ่อเชื้อชาตินะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นก็ได้นะบอกเชื้อชาติไปทีไรก็จะไปมองว่าเป็นคนต่างชาติหรือฝรั่งเสมอไปนะครับบางทีอาจจะเป็นคนชาติเดียวกันแหละแต่ว่าอยู่คนละภาคอยู่คนละท้องถิ่นอยู่คนละขนบธรรมเนียมประเพณีนะฮะ แต่ว่าในในความรักตรงนี้เนี่ยเหมือนกับการเริ่มต้นนะครับอย่าเพิ่งไป รีบร้อนจนเกินไปนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับมีโอกาสที่จะเดินทางไปเที่ยวเลยในช่วงปักนี้มีโอกาสไป พักผ่อนหย่อนใจมีโอกาสท่องเที่ยวเดินทางกับคนรักแล้วก็มีความพึงพอใจกลับมานี่ก็คือดวงของท่านที่เกิดวันศุกร์ครับ